ความฝันเกิดจากอะไร และฝันแบบไหนแม่นไม่แม่น มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน ในทางพระพุทธศาสนาบอกไว้ว่า ความฝันเกิดจากเหตุสี่ประการคือ หนึ่ง ธาตุวิปริต หมายถึงร่างกายที่ไม่สบาย หรือไม่เป็นปกติ เช่น เจ็บป่วย หรืออาหารไม่ย่อย จึงได้ฝันไปต่างๆนานา สอง จิตอาวรณ์ หมายถึงจิตมีความผูกพันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ อาจจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ จึงนำมาปรุงแต่งเป็นความฝัน เช่นฝันถึงคนที่ตายไปแล้วเป็นต้น สาม เทพสังหรณ์ หมายถึงมีเทวดามาดลใจให้ฝัน สี่ กรรมนิมิต กรรมดีหรือกรรมชั่วที่เคยทำไว้ในอดีตจะมาส่งผล เลยทำให้ฝันเป็นลางบอกเหตุ ว่าจะได้พบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งในการข้างหน้า เช่นฝันว่าจะถูกรถชน หรือฝันว่าจะได้ลาภก้อนใหญ่เป็นต้น แล้วฝันที่เกิดจากเหตุไหนแม่นไม่แม่น ความฝันที่เกิดจากธาตุวิปริตและจิตอาวรณ์นั้นจะไม่แม่น ส่วนความฝันที่เกิดจากเทพสังหรณ์ คือมีเทวดามาบอกนั้น อาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้ ถ้าเป็นเทวดาที่ดีก็จะแม่น ความฝันที่แม่นที่สุดนั้นเกิดจากกรรมนิมิต ก็ลองไปพิจารณากันดูนะ ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ